สวัสดีค่ะ พบกันใหม่อีกครั้งกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ จะมาพูดถึงเด่นบนสูตรใหม่นะคะ สูตรที่เดินดีมากยาวนานมาต่อเนื่องเลย ที่งวดที่แล้วแอดเอามาจับกับสองสูตร บนก็ได้เข้าโต๊ดนะคะ ก็สูตรก็ตามนี้เลยนะคะ ใช้หลักแสน เจ็ดครั้ง สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้า เป็นเก้านะคะ เก้าบวกอีกแปด ห้าสองครั้งเป็นศูนย์ไม่ต้องบวกนะคะ แล้วก็มาบวกแปด เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกอีกสามครั้งเป็นเก้านะคะ สามสามครั้งเป็นเก้าเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดบวกอีกสองนะคะ ได้เด่นศูนย์เดินหน้าไปอีกสองแต้ม เลขที่ออก ได้เด่นศูนย์หนึ่งสองนะคะ เลขที่ออกคือหกสี่สองถูกที่สองนะคะ ต่อไปหลักแสนคือหก เจ็ดครั้งหกเจ็ดสี่สิบสองได้สองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามบวกอีกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะคะเก้าบวกอีกเก้าเป็นแปด แปดบวกอีกแปดเป็นหก หกบวกด้วยหนึ่งสามครั้งบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองคงที่ เป็นเก้านะคะ ได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเลขที่ออกคือศูนย์หนึ่งสอง ถูกทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ อ่ามามามาที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะคะศูนย์กับหนึ่ง ต่อไป หนึ่งเจ็ดครั้งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกอีก หนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด บวกอีกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกสองคงที่ เป็นห้านะคะ ได้ห้าหกเจ็ดเลขที่ออกคือหนึ่งเก้าหกถูกหกนะคะ ต่อไปสามเจ็ดครั้งยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็น สาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสาม สามครั้งเก้าเป็นหก หกบวกอีกหกเป็นสอง สองบวกที่สองเป็นสี่ สี่บวกที่สองของที่เป็นหกนะคะ เลขที่ออกเลขที่ได้คือหกเจ็ดแปด เลขที่ออกคือแปดศูนย์เจ็ดอันนี้ก็มาสองตัวนะคะที่เจ็ดกับแปดนะคะหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดบวกแปด เป็นสิบห้าบวกอีกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าสองครั้งแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง บวกเก้าเป็นสิบเอ็ด บวกแปดสามครั้งเป็นยี่สิบสี่ สิบเอ็ดบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สองคงที่นะคะได้เลขเด่นคือสี่เดินหน้าไปสองแต้มคือสี่ห้าหก เลขที่ออก สี่หนึ่งเจ็ดถูกที่สี่หลักร้อยนะคะ ต่อไป เก้าเจ็ดหกสิบสามได้สาม สามบวกแปด เป็นสิบเอ็ด บวกอีกสี่เป็นห้าเป็นหกบวกอีกเจ็ดเป็นสาม สามบวกหกสองครั้งสิบสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็น หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกอีกสองเป็นสิบหกแล้วก็บวกที่สองคงที่เป็นแปดนะคะ ได้เด่นแปดเดินหน้าไปอีกสองครั้งแปดเก้าศูนย์เลขที่ออกคือ สี่ศูนย์ห้าถูกที่ศูนย์หลักสิบนะคะ หก เจ็ดครั้งสี่สิบสองได้สองนะคะสองบวกสองเป็นสี่บวกสี่เป็นแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวก เก้าสามยี่สิบเจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะคะได้เด่นห้าหกเจ็ดเลขที่ออกคือห้าเก้าสี่นะคะ ถูกที่หลักร้อย เจ็ด สี่ ยี่แปด แปดแปดบวก สามเป็นสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก บวกเก้าอีกเป็นห้าบวกอีกสี่เป็นเก้า เก้าบวก หนึ่งสองครั้งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวก หนึ่ง เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามบวกหน่วยอีกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกด้วยสองคงที่ เป็นสิบห้านะคะ เลขเด่นงวดถัดไปนะคะบนห้าหกเจ็ด ต้องมีมาหนึ่งตัวแน่นอน นะคะอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะห้าหกเจ็ดนะคะ ตอนนี้จะมาจับสูตรกับ เด่นบน เน้นที่สิบหน่วยเลยนะคะ สิบหน่วยบนเนี่ย ก็งวดที่แล้วก็เข้าอ่ะ ลองดูลองดูนะคะเดี๋ยวจะลองจับสูตรนี้ดู ใช้หลักแสนสามครั้ง หก สามสิบแปด บวกด้วยหก แปดบวกหกเป็นสี่บวกด้วยเก้า เป็นสาม สามด้วยแปดสองครั้งสิบหกเป็นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยหก สามสองครั้งเป็นหกเป็นหก หกบวกด้วยสองสองครั้งอีกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะเลขเด่นคือเก้าบวกไปอีกสามแต้มคือเดินหน้าไปอีกสามแต้มนะคะคือเลขเด่นสองตัว เก้าบวกสามก็เป็นสอง ได้เด่นเก้ากับสองนะคะเลขที่ออกคือศูนย์ หนึ่ง สองถูกที่สองหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหนึ่ง สามครั้งก็ได้สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกอีกสี่ เจ็ดสองครั้งเป็นสี่นะคะ เป็นสาม สามบวกสี่ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามสองครั้งเป็นหก หกเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็น สามนะคะสามเดินหน้าไปอีกสามแต้มได้สามกับหกเลขที่ออกคือหนึ่ง เก้า หกถูกที่หกหลักหน่วยนะคะ ต่อไปสาม สามครั้งเป็นเก้าบวกหนึ่ง เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองบวกเจ็ดสองสิบสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่ คงที่เป็นเจ็ด ได้เจ็ดนะเดินหน้าไปอีกสามแต้มได้เจ็ดกับศูนย์ เอาอันนี้ลืมทำเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ข้าม สาม เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกเป็นเก้า เก้ากับสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบสามบวก เก้าเป็นสิบ สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นหก หกบวก สามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็น ก็ไม่ชัดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง ได้หนึ่งกับสี่นะคะ เดี๋ยวขอแอดคิดตรงนี้ใหม่ก่อนเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกสองสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็น หก หกบวกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกนี่เป็นสาม สิบเอ็ดบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด ได้เจ็ดกับศูนย์หรือเปล่า ขออนุญาตใหม่ สามหกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกอีกสามเป็นเก้า เก้าบวกอีกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยสองนะคะ เป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด ได้เจ็ดกับศูนย์นะคะ เมื่อกี้ถูกแล้ว <laughs> ไปลบ ได้เจ็ดกับศูนย์มาสองตัวเลยนะคะ เมื่อกี้ถูกแล้วแม่ไปคิดผิด เจ็ดกับศูนย์ ได้เจ็ดกับศูนย์ เท่ากับเข้าเจ็ดกับศูนย์นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงผิดพลาดยังไง คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คนไหนที่คิดนะคะ บางทีก็พลาดนะคะ เพราะเราคิดกันสดๆ สามสามเก้าบวกอีกแปดเป็นเจ็ดบวกอีกสองเป็น เก้า เก้าบวกสิบแปด เก้าบวกแปดเป็น เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดกับศูนย์ อันนี้ถูกนะคะ เจ็ดกับศูนย์ อันนี้ก็เจ็ดกับศูนย์นะ เดี๋ยวขอใช้ปากกานี้แล้วกัน เจ็ดกับศูนย์นะคะ ก็เข้าสองตัวเลยนะ อันนี้เจ็ดกับศูนย์เข้าที่เจ็ดนะคะ อ่ะ วงไม่สวยเลย อ่า ต่อไป เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยสี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ต้องขยับหากล้อง ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกอีกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็น แปด แปดบวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกอีกแปดเป็นสิบหก สิบหกเป็น สิบหกบวกอีกสองเป็น สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้สองกับห้านะคะ เป็นตัวเด่น เลขที่ออกคือสี่ศูนย์ห้า ถูกที่ห้านะคะ ต่อไปหกสามสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นสองบวกสามเป็นห้า ห้ากับแปดเป็น สามนะคะสามกับเก้าเป็นสอง สองบวกอีกสองเป็นสี่ สี่เป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้าได้เด่นเก้ากับสองนะคะงวดที่แล้วก็มา ก็ยังว่าชุดนี้แปลกๆได้เก้า ซึ่งมันไม่ตรงกับชุดอื่นส่วนมากชุดอื่นจะได้ห้ากับหก แต่แอดก็ไม่ได้ลงให้นะคะ ไปลงแต่ชุดที่ว่าเด่นบนตัวเดียวเป็นสอง เพราะว่าหลักแอดดับหลักสิบ ไม่อยากพูด พูดแล้วช้ำใจ ดับตับแตกทุกที่เลย ต่อไปสี่สามสิบสอง บวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะห้าบวกอีกหกสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ แปดบวกสองบวกศูนย์แล้วสี่มาจากไหน เอาใหม่นะคะสี่สามสิบสองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกอีกหก เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกอีกหก เป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ น่าจะได้สี่กับเจ็ดนะคะ สี่กับเจ็ดขอลองอีกรอบนะคะสี่สามสิบสองเป็นเก้าหลักเอ้ยผิดนะหลักร้อยหลักร้อยใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ไปคิดหลักสิบต้องเป็นหลักร้อยห้านี่ค่ะเอาใหม่เลย สี่สามสิบสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็น เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นสิบเอ็ดเอ้ยสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์นะคะได้ศูนย์กับสามถูกแล้วค่ะ แอดไปเล่นไปคิดเป็นหลักสิบจริงๆต้อง ต้องเป็นหลักร้อยนะคะ ก็เด่นงวดถัดไปนะคะศูนย์กับสาม แหวกแนวนะคะ ลองจับดูนะคะ ลองจับดูนะคะ ชุดที่แล้วได้ห้าหกเจ็ดชุดนี้ได้ศูนย์กับสาม เลขกำลังเดินอะสูตรกำลังเดินลองจับดู ก็ได้บนนะคะงวดที่สิบหกสิงหาคม ได้ได้เด่นอีกชุดหนึ่งได้ห้าหกเจ็ดชุดนี้ได้ศูนย์สามนะคะก็เลยได้จับได้ห้าศูนย์ ห้าสาม หกศูนย์ หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม กลับตัวด้วยนะคะบนนะคะ เท่ากับสิบสองชุดบนตอนนี้ดับแอดไม่ให้แล้วค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเอาไว้ดับสายแข็งข้างล่างอ่ะดับแน่ นะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆโชคดีแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังและชม เดี๋ยวขอคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือน คลิปอื่นๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะจากช่องรักเลข ชาแนล นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ